สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆวันนี้พามาเที่ยวนะคะ เที่ยวไกลบ้านหน่อย อันนี้แคมปิ้งนะคะ คือเอ่อรถบ้านค่ะ หันกล้องมา ชมวิว นี่เข้ามาปิกนิกกันนะคะ น่ารักมาก นี่นะคะ ที่นี่เขาเรียกแคมปิ้งนะคะ แคมปิ้ง แคมปิ้งหว่อง แคมปิ้งหว่องคือรถบ้านค่ะ นี่นะคะ ที่นี่แคมปิ้ง ใหญ่มาก ยังไม่ใหญ่เท่าไหร่นะคะ นี่ เออ Hvad hedder det navn?
Øh, byen her,
Ja.
den hedder Kragenæs.
Gavnes <laughs> ชื่อชื่อสถานที่นะคะ Gavnes นี่ค่ะ เป็นทะเลนะคะ กว้างขวางบรรยากาศสวยงาม ดอกไม้ก็ขาวโพลนเลย แล้วก็เดิน
Nå, jo, der er massevis af parkeringspladser.
เนาะแอบ Vi kan godt gå.
Nå, ja, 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 men øh, de anbefaler, at man kører ned, jo, når man kommer. <laughs>
Ja. Vi kan gå lidt her på hjørnet.
Åh, ja, ja.
Du kan godt, du kan godt stå der, eller gå den først.
Ja, ja, jeg holder lige en lille kort pause.
Ja.
Det er ikke, fordi jeg, jeg kan godt gå der.
Ja, ja. Jeg går og tager op så. อืม เป็นท่าเรือด้วยนะคะ เป็นเอ่อแคมปิ้งด้วยนะคะทุกคน อุ้ยดอกไอ้นี่หอมมากเลย กุหลาบทะเลเนี่ย กุหลาบป่าเนี่ย หอม สีสันสวยงามค่ะ อันนี้ก็ สะเดา ชมบรรยากาศไปนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ ดูค่ะ สวยงามมากเลย สีสวย นี่นะคะ เมื่อกี้แอดไปโน่นนะคะ เห็นไหมคะพี่ๆเพื่อนๆ หินสูงๆโน่นนะคะ เมื่อกี้แอดเดินไป เดินไปเอ่อถ่ายมานะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้แอด มาที่ชายทะเลแล้วค่ะ เดิน เดินเที่ยวนะคะ เดิน พ่อใหญ่ไม่มาด้วยนะคะ เหนื่อย ดูนกค่ะ นกกระแตแต้แวด บรรยากาศสวยงามค่ะพี่ๆเพื่อนๆ ที่ท่าเรือ วันนี้มาไกลนะคะ สวยงามมากเลยบรรยากาศ ดูค่ะ ดูบรรยากาศ ชายเรนะคะน้ำลง อ้าว คือเสียงห้องอยู่ไกลแท้ อยู่ไสล่ะพุ่น มึงค่ะ แลนอยู่ บรรยากาศ พุ่นค่ะเป็ดหน่อยก็อยู่พุ่น ขี่ตะไคร่น้ำ โอ้ยว่าสิมาเบิ่งผักกาดไอ้นี่ขนาดทะเลเด้อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิ มื้ออื่นสิได้ไปเก็บอยู่ค่ะ แซ่บ ชมบรรยากาศไปนะคะอันนี้ก็เดินรอบนะคะเดินรอบ เดินรอบได้นะคะ ขับรถเข้ามาข้างในนี่ก็ได้เมื่อกี้พ่อใหญ่ว่าจะพาไปเอารถแต่ก็เลยบอกว่าเดินดีกว่า นี่นะคะ บรรยากาศสวยงาม โอ้ยชอบดอกไม้นี่ที่ซอยคงเยอะแล้วค่ะ นี่นะคะแล้วก็มาจอดรถ ตรงนี้ก็คงกระโดดน้ำเล่นได้นะคะ อ๋ออันนี้เขามีอวนด้วยนะคะทุกคน เห็นไหมคะ มีแบบอวนกั้น ให้มันดักปลาเข้าตรงโน้นหรือเปล่าคะเนี่ย เห็นไหมคะ มีผักขมทะเลด้วย บรรยากาศสวยงามนะคะพี่ๆเพื่อนๆนี่ผักขมทะเล ไม่เห็นคะน้าทะเลค่ะ โอ้ยผักขมงามๆนี่นะคะ น้ำ น้ำตรงนี้ไม่ใสนะคะพอไปข้างนอกใส ทรายนะคะทุกคน นี่นะคะ พ่อใหญ่ห้ามเดินตามตูดค่อยมาเด้อ ให้ไปเดินออกไปทางโน้นเลยค่อยเดินอ้อม คิดว่าเดินอ้อมได้ ดูค่ะท่า ท่าเรือใหญ่นะเนี่ย คิดว่าเดินอ้อมไปโน่นได้ไหมคะพี่ๆเพื่อนๆ ไม่เคยมานะคะ หรือจะเดินกลับทางเก่า ดูค่ะ กว้างขวาง สวยงาม โอ้ย เขากระโดดน้ำนะคะ น้ำนี้คงเย็น น้ำนี่คงเย็นน่าดู พี่ พี่ตะไคร่น้ำ ดูนะคะ เขาดุดักไอ้นั่นนะคะ ดักปลาหรือเปล่า หรือดักอะไรนะ โอ้ หงน้อยลอยคอ บรรยากาศสวยงามค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ น้ำก็ใสนะคะ สวยงาม
Ja, ja.
ไปค่ะ
Far, hvor kører I? Kan du sætte farten ned nu?
<laughs>
Ja, nej, vi har ikke,
นี่นะ คะนี่ก็เช่า
vi har ikke gået til, fordi vi bor så
ได้นะคะเป็นบ้านเป็นหลังนะคะ ก็ เช่าได้
Nej, vi har som aldrig været her før. Vi, vi kommer fra Haslev.
Fra Haslev?
Så, så, så det, det hvor vi går lidt rundt og kigger, vi er oppe og se
นี่ค่ะ เรือโกลิต
Goliten og alt det forskellige der, så det er.
Ja.
Sig mig engang, hvorfor er det de der øh, øh,
ท่าเรือนะคะ อันนี้เอ่อเป็นบ้านบนเรือนะคะ ทุกคน เห็นไหมคะ
Nå, nå, det er sådan.
เห็นพื้นไหมคะ นี่นะคะ สวยงามมากเลยค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ อยากมีสักลำ อันนี้เป็นบ้านนะคะ สวยงามมากเลย ท่าเรือ น้ำ เรือสวยๆนะคะ เป็นบ้านเป็นเรือ สวยงามมากเลยค่ะ สวยงาม มีแต่เรือ ไปค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ ชมแค่นี้พอนะคะ เดี๋ยวชมต่อไปค่ะ เราก็จะออกไปข้างนอก
Jeg kunne bare ikke rigtig huske, hvad det var, det hed.
บรรยากาศสวยงามค่ะ น้ำสวยงาม ฟ้าสวยงาม ดอกไม้สวยงาม Everything so beautiful today. Yeah. So we go to Bean.
Ja. Vi skal nu have noget at spise af en eller anden art.
ไป ค่ะพี่ๆเพื่อนๆค่ะ
Vi kan prøve at kigge hernede, om ikke der skulle være.
ก็ใหญ่อยู่นะ คะ
Der er der is der, skat.
โอ้มีไอติม ไปกินไอ ติมค่ะ
Jeg skal nok give dig en is igen. Igen, igen, igen.
Yes. Yes yes กันซาบิเลย
Nå,
โอ้ยแอนนันขอจบคลิปก่อนนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ Thank you to everyone for watching my clip video. Thank you so much. สวัสดีค่ะ